ไม่ต้องห่วงแทนผมหรอก ผมกับพนักงานผมเข้าใจกันดีอยู่แล้ว
พนักงานเหรอ คุณเรียกเธอว่าพนักงานเหรอ กู้อีเฉิน ผมนึกว่าคุณเป็นฮีโร่ ไม่นึกว่าจะชอบข่มคนอื่น เห็นแบบนี้แล้วไม่ปลื้มเลย คุณรีบหลีกทางเถอะ ให้ผมดูแลเธอดีกว่า
ถ้าคิดจะยั่วโมโหแล้วก็ไม่ได้ผลหรอกนะ อย่าคิดว่าผมดูไม่ออกว่าคุณแซงตีสนิทกับเธอ คุณไม่ได้ชอบเธอจริงๆ ที่คุณยอมมานัดบอร์ดยอมออกเดทก็เพื่อหวังจะกล่อมหนวนนวลให้ขายลิขสิทธิ์ต่างหาก
จริงอยู่ ผมอยากได้ลิขสิทธิ์เกมมือถือเธอ แต่เธอก็น่ารักมาก เห็นทีว่าจากนี้ไปต้องชอบอย่างจริงจังแล้ว
ห้ามแตะเจ้าหนวนนวลเป้าหมายคุณคือแซดเกมแล้วก็เกมผู้พิชิต ท่านแน่จริง ก็อย่าลอบกัด มาสู้กันซึ่งๆนะ
ได้ สู้กันซึ่งซึ่งหน้า
整个星辰都映在你眼眸
Max ความบันเทิงที่ใช่ เพื่อทุก gen enjoy ครบทั้งหนังดีซีรีส์ดังพากย์ไทย ครบทุกเรื่อง